วันนี้จะเป็น vlog ไปเที่ยวนครปฐม
ใช่
โดยการนั่งรถไฟไปจ้า
สายสีแดง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง บี จี ทู Sis นะคะ
ดูดี
วันนี้จะเป็น vlog ไปเที่ยวนครปฐม
ใช่
โดยการนั่งรถไฟไปจ้า
สายสีแดง
ใช่
แล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟ้า
เอ่อ
อย่าเพิ่งว่าทำไมนี่นะหีตาแดด
<laughs> เปิดคลิปที่สถานีบางซ่อนนะคะ
แดด
จะนั่งรถไฟสายสีแดงไปลงที่สถานีตลิ่งชัน แล้วก็นั่งรถไฟไทยอ่ะ
ไปต่อนครปฐม
ไปนครปฐมนะคะ
เราดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่นาที วันนี้นัดเวลากระเทยได้อีก
<laughs>
เจออะไรนะนัดกี่โมงนะ ตื่นตื่นแปดโมงเดี๋ยวนี้ไม่เกินเก้าโมง
เออ
นี่เก้าโมงครึ่งเก้าโมงสี่กว่าแล้วด้วย
เออ จะสิบโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสถานีบางซ่อน ข้างหลังก็จะเป็นโทเวใช่ไหม
ใช่โทเว ไม่รู้ว่าเรียกว่าทางด่วน
อ่าอ่า อันนู้นรถไฟที่เขาจะไปรังสิต
ไม่ไม่อันนี้ไปต่อที่บางซ่อนบางเอออันนี้ต่อสถานีกลางบาง
อ้าวเหรอ เออไปสถานีกลาง โอเค ไปเจอกันที่สถานีตลิ่งชันนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่บนสถานีบางซ่อนสายสีแดง
บางซ่อน
คนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยอ่ะ มาขึ้นกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวรอรอก่อนเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่ออยู่
เออ นางทำสวยนะ แบบ
เเจแปนิสบาร์
เออ feel ต่างประเทศหน่อยๆนะคะ
ไปแล้ว เดี๋ยวไปเชื่อตัวกันต่อ
ถึงตลิ่งชันแล้วนะคะ ต้องไป
จะไปทางไหน
ต้องออกจากไอ้นี่ก่อน ต้องออกจากสายสีแดงก่อน อันนี้คือตั๋วสายสีแดง
อันนี้เป็นสถานีกลางข้ามกว่าเราไปท่านั่ง
นี่ไงตรงนี้มั้ง ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ไปนครปฐมสองค่ะ เท่าไหร่คะ โอเค วันนี้เราได้ดูตารางเป็นเท่าไหร่นะเลย
สิบโมงยี่สิบห้า
สิบโมงยี่สิบห้า
ใช่
ซึ่ง
โอ้ my god สิบโมงสิบเก้าแล้วเพิ่งซื้อตั๋วได้ตั๋วมาแบบ เมื่อกี้เลยอะ โชว์เขาเร็ว แต่ตอนนี้ต้องไปหาตรงขึ้นก่อนมันต้องขึ้นตรงไหนวะ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงมันบอกว่าไปสถานีทางไกลเว้ย
โอเค
นี่ไง มาแล้ว
สิบโมงยี่สิบห้านะคะ แล้วดูเวลาซื้อตั๋ว สิบโมงสิบแปดจ้า
แบบพัดลมกูได้ไงก็ได้ตอนนี้มีที่นั่ง
อ่า โอเค
มาดู แต่ประเด็นคือ
ยังไม่ได้ซื้อของกินเลยอะ
ค่อยซื้อที่นู่นไปที่นู่นทีเดียว
เนาะ
ไปที่นู่นแบบว่า
ให้มันได้ขึ้นก่อนเนาะ
แบบว่าอนาถจิตมากเป็นคนที่เดินทางไม่เคยเผื่อเวลา
<laughs> เวลากระเทย
นี่แล้วนี่ดูดูดูเราจะได้ปูนๆกันแล้วนะ
เออ เราต้องเช็คไหมว่ามันคือหนึ่งหนึ่งสองห้าอะไรเนี่ย
ใช่หนึ่งหนึ่งสองห้าแล้วก็คือถ้าแบบว่ามันจะมีตัวเลขเลขอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าอันเนี้ยถ้าจะชั้นสองมั้งเพราะเราชั้นสามนั่งแบบพัดลมอันนี้แอร์ชั้นสอง
อันนี้เหรอ ไอ้ม่วงๆเนี่ยเหรอ
อันนั้นชั้นสองเห็นปะ
อ๋อ เลขสองใช่ไหม
อ๋อเราอยู่โบกี้หนึ่งหนึ่งสองห้า
เย้ mission complete ค่ะ ได้ขึ้นแล้ว แบบทุลักทุเล เขาจะมีอันเนี้ยนะคะ เขาจะมีเลขบอก เขาจะมีเลขบอกอยู่ตรงข้างบนที่นั่งอะค่ะ
เรานั่งยาวเลยรอบนี้อุ้ยน่าไปมาก
น่านั่งประมาณหนึ่งชั่วโมง
ยาวไปเลย
สิบห้านาทีไหม
ใช่หนึ่งชั่วโมงถึงยี่สิบอ่ะสิบเอ็ดโมงยี่สิบน่าจะถึง
ใช่
เรามาดูกันว่าระหว่างทางเราเจออะไรบ้าง
เอ่ออยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเขามีของขึ้นมาขายอยู่ไหมอะ หรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอันนี้มันขบวนสั้นอยู่นะชั่วโมงเดียวเอง
รอ หิวข้าวอ่ะ <laughs> อดทน
เราไปกินที่นู่นทีเดียว
อดทนไปกินที่นครปฐมนะคะ
แล้วอย่างนี้มัน
เย้ถึงแล้วค่ะ
ฮะ
ไป
หาข้าวกิน
ไปหาข้าวกินเนาะตอนเนี้ย
เราเดินดูก่อน เราต้องเดินตามเขาไปก่อนเรามาแบบ
เรามาแบบ tourist
ชวนลิสไม่เท่าไหร่มาแบบไม่รู้อะไรเลยแผนไม่วางรู้แค่ว่าต้องมานครปฐม นี่นี่นี่เดี๋ยวมีแผนที่อยู่นู่น
<laughs> อะไรนะ
แผนที่อยู่นู่น
อ๋อ โอเค ไปกินข้าวกันค่ะ เจอแล้วตรงนู้นคือพระปฐมเจดีย์นะคะ ออกจากสถานีนครปฐมอ่ะ ก็คือตรงข้ามกันเลย เขาห้ามชี้ใช่ไหม ทุกคนเรื่องมันมีอยู่ว่าเราอ่ะหิวข้าวใช่ไหม แล้วเพื่อนอ่ะมันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเกิดเหตุการณ์แยกกันกินข้าวจ้า <laughs> มาเที่ยวทั้งทีแต่ว่ามื้อแรกก็แยกกันกินละ แต่ไม่เป็นไร ก็มันตอนเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยไง ไม่เป็นไรมื้อต่อไปค่อยกินด้วยกันนะคะ เราได้ข้าวแล้วสั่งเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบไปนะคะ น่ากินมากเลยกินก่อนนะ นี่นะคะ โอเค โอเค เจอกันหน้าวัด <laughs> ทุกคน ตอนแรกอ่ะ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามากินในนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะ จะไปกินร้านนู้นที่มันเป็นเหมือนแบบเชลชวนชิมอ่ะ แต่ว่ารอคิวไม่รอคิวไม่ไหวนะคะ เพราะว่าแบบมันคนเยอะมากแล้วมันเป็นตอนเที่ยงด้วย ก็เลยเดินมาเรื่อยๆ เป็นตลาดตรงนี้นะคะ ก็จะเจอร้านข้าวขาหมูข้าวหมูแดง ร้านแรกเลย ร้านแรกในตลาดก็คืออร่อย อร่อยเหมือนกัน ไปหาเพื่อนดีกว่า ทำไม มาแล้วจ้า รีวิวค่าครองชีพ
ร้านที่นี่กินข้างนอกสามสิบบาท
<laughs> อันนี้ข้าวขาหมูข้าวหมูแดง ได้เต็มจานตามที่เห็นนะคะ ห้าสิบบาท ถูกเนาะ
ก็เลย ไม่รู้ ทุกวันนี้กูกินข้าวมาแล้วหกสิบ
เออ ถ้าแบบกรุงเทพแพงมาก
สามสิบบาทตอนนี้เขาบอกว่านี่คือ ช็อกแล้วอินี่ช็อก
เหรอ
เธอ
เออแต่มันถูกจริง สามสิบบาทแบบน้อยมากอ่ะ
ก็ก็คือคือได้ถามว่ามันมันไม่ได้แบบให้แบบกระปิกหนึ่งนะก็คือให้เต็มนี่ก็ตามที่นี่กินนี่อิ่มอ่ะอะ
เออ เออ ให้เยอะอยู่ใช่ไหม
ให้พอดีดีกว่าพอดีกับคำว่าสามสิบอ่ะแต่ไม่ได้แบบน้อยแบบซื้อสองคำหมดอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าไม่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาทอะไรงั้นใช่ไหม feel นั้นใช่ไหม
อืม แล้วก็ได้เป็นแบบว่าน่าจะเป็นขาหมูด้วย
หรอ
บะหมี่ขาหมู
อ๋อ
น้ำตกบะหมี่ขาหมูใช่
มีลูกชิ้นไหม
ก็บอกเขาได้
โอเค แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระแป๊บหนึ่ง
เข้าไปดูกันเลยว่ายังไงต่อ
อ่ะ
ถ้าท่านได้อุปถัมภ์แล้วถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีมีกุศลที่ยิ่งใหญ่ จะมีบุญมีบารมีต้องมีเหรียญดวงดีเหรียญดวงดีอยู่
โอเค
โยระฆัง
กับท่าน รับรอง
ฮาลาไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ
เอาหน่อย
ไหน โอเค
ที่จริงตรงนี้ไหว้ได้ด้วยนะ
ใช่ ไหว้ได้หมดแหละ
อืมเราไปไหนกัน
เราจะไปคาเฟ่นะคะชื่อ
ซึ่ง
ชื่อ
ชื่อชื่อแนวแนว
อาอะไรสักอย่าง
อาร์ ที คิว ที
อาร์ ที คิว ที
ชื่อแนวกรีกโบราณนะคะ
<laughs> ก็คือสามารถเรียก
โบ๊ทได้
ใช่ หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากประหยัดก็นั่งรถทางอื่นนะคะ ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ ไปเข้าไปข้างใน นั่งรถนั่งโบมาร้อยห้าสิบสองบาท
แต่ราคาปกติเจ็ดสิบเอ็ดบาทสุดยอดโอ้โหการใช้เงินนี้
เออ ใช่ โอ้ยดูน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแกจะไปไหนไปคาเฟ่หรือร้านอาหาร
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเมนูกินอะไรดี น่ารักอ่ะ มินิมอลเวอร์ เอาอะไร
Red velvet
ได้ไปเวทนะ
เนยชีส Tom and Jerry
เอ้ยน่ารักอะ
เอาไหม
โอเคไปท่องชื่อมาแล้ว เขาชื่อว่า Architeuthis Cafe นะคะ สั่งเป็น Blueberry Cheese Pie กับ Red Velvet Cake เราอยู่ที่คาเฟ่ อาร์ ที คิว Terrace นะคะ อุ้ยจำได้ด้วย
ไอคิว ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไอคิวไม่มันมีสี่พยางค์
อาร์ ที คิว
ชีส
Tis เออ นี่ สตรอเบอรี่ชีสเค้กปะ
เวลเวต ไม่เวลเวต
อืม
ซื้อเพราะอะไรเลือกเพราะอะไรมันแดง
อืม <laughs> สีมงคล เลือกเพราะสีมงคล
ไม่ยังไงอะเลือกของ Tom and Jerry
เออเออเออใช่ มันมี Tom and Jerry ชีสเค้ก
ก่อนเข้ามัธยมอะรู้จักโทโฮชินจิ
อันนี้ยังบอกก่อนนะไอ้ทุกวันนี้นะ
อืม
ยังติ่งโรงพยาบาลอยู่นะ
อืม
คือไม่หลุด เป็นผู้ชายรักแรกที่ยังไม่หลุด ก็คืออยู่อยู่นานอยู่คงอยู่นานอยู่แบบคงกระพันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะคะ ร่มรื่นมากเลย แล้วก็เขามีให้บริการอาหารปลาด้วยนะ ปลาเยอะมาก แล้วก็เหมือนจะมีไก่ แล้วก็แพะด้วย เดี๋ยวพาไปดูแพะ อันนี้ <laughs> เดินเดินอยู่เจอน้องไก่นะคะ น้องไก่เต็มเลย ไหน แพะไปไหนอะ
นู่น นี่มีห่านแพะอยู่นี่
นมแพะ
นี่ ให้ไหมล่ะยี่สิบบาท
มีน้องแพะด้วย
แม่แปะ
อุ้ยน้องนอนแล้วน่ะ น้องนอนหัวชนกันน่ารักมากเลยดูดิ
อันนั้นไข่ออกไข่ป่ะน่ะ บ้านนี้เขาเลี้ยงไก่แล้วไม่รู้ไก่พญา
<laughs> มีน้องไก่ด้วย ไปกันเถอะ ไปให้อาหารปลากัน <laughs> ทำไม
เอาละหนึ่ง
อะไรอ่ะ เอาเขาตามแกเหรอ แกเขากินได้เหรอ
เขาปอกปอกใส่กูนะ
<laughs>
ไม่ให้แล้ว
ตามมาเป็นขบวน ก็คืออาหารปลานะเนี่ย
เออ
เอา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 ตามมาแล้ว เอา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 กิฟ
นี่
<laughs> ตามกันมาเป็นขบวน
กูไม่ได้เขย่าวันนั้นนะ
ไปให้ปลาให้หมดเลยป่ะ มันไม่ใช่อาหารไอ้นี่นะ
เธอเนี่ยอ่านเธอ แล้วมึงดูนะมันมานี่กูเนี่ย ไปเลย
<laughs>
ถิ่นก็ไม่ใช่ถิ่นเธอ
มันตามมามันเห็นแกเขย่าเขย่าไง มันถึงเวลาอาหารมาแล้ว
คือเขย่าอ่ะคือเขย่าปกติไงเหมือนเริ่มเรียก
ไปแกให้ให้น้อง นี่น้องขึ้นมากินเลย มีแต่ไก่
ปลาบึกมึงถ้ากูตกลงไปกูจะโดนแดก
<laughs> ตัวใหญ่มาก
ปลาสวายแล้วหนึ่ง
<laughs> น้องไม่กินปะน้องกินไหม
ฮะ
ฟิลที่ฉันจินตนาการก็คือ
ปลาสวาย
เออ
อันนั้น วันนี้จบ vlog หนึ่งวันกะเดี๋ยวประสบการณ์จริงเดี๋ยวเราจะตัดต่อคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปทีละคลิปทีละคลิป
ใช่ใช่เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
อะไรวะ
บ๊ายบาย